ขั้นตอนการนำโมเดลไปเซฟเก็บไว้นะครับ แล้วก็ เราก็สามารถนำมาใช้งานต่อนะครับอย่างเช่นเก้าอี้2ตัวนี้นะครับ ก็วิธีก็คือว่าให้เรานะครับทำ select ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เดี๋ยวผม explode ใหม่เดี๋ยวผมแยกตรงนี้ดีกว่า นะครับ ให้เราเนี่ยคลุมทั้งหมดนะครับ คลุมทั้งหมดแล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาปุ๊บเนี่ยมันมีให้เรา make group นะครับ นะฮะหรือว่า เราคลิกขวาแล้วก็ make component ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีการ make group ไปแล้วเราก็ make component ไปได้เลยนะฮะทีนี้ให้เราตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อไป ผมก็พิมพ์ อันนี้นะฮะ แล้วก็ set component axis ก็คือหมายความว่ามันให้เราเซตกำหนดจุดจับของเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ว่าเราจะ กำหนดจุดจับมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ ผมให้จับไว้ที่พื้นเลยแล้วกันนะครับ ข้อสำคัญนะครับ แกนห้ามไปเปลี่ยนทิศทางมันเด็ดขาดนะครับ เราแค่หาตำแหน่งวางให้มันนะครับ ผมวางนี้ แล้วก็คลิกซ้ายไป3ครั้ง คลิก3ครั้งปุ๊บมันจะขึ้น หน้าตาตัวนี้มาใหม่นะครับ เราก็กด create ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็คือเป็นอันว่าจบละนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวา make component อันนี้ก็ตั้งชื่อไป นะครับ set component axis นะครับผมมาไว้ที่เดิม แล้วก็ดับเบิลคลิก3ครั้ง โอเค แล้วกด create เรียบร้อยครับ พอจบขั้นตอนนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราเขียนว่า save as เราก็กด save as เข้าไป save as ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถ save ได้ทีละตัวนะครับ หรือว่าเราจะคุมทั้งหมดคลิกขวา แล้วก็ นี้ดีกว่าผมใช้วิธีทีละตัวดีกว่า คลิกขวานะครับ แล้วก็ save as save as ปุ๊บ ก็เราต้องเอาไปเก็บไว้ที่ คือวิธีการเก็บไฟล์มันจะมี2แบบ แบบแรกคือ เราเซฟปุ๊บ เราไปตั้งโฟลเดอร์แยกของเราเองอย่างเช่นของผมเนี่ย นี่คือโฟลเดอร์ที่ผมเซฟ โฟลเดอร์ที่ผมเซฟแยกเอาไว้ต่างหากนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการ เอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ SketchUp นะครับแต่วิธีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเซฟไว้ในโฟลเดอร์ของ SketchUp นะครับก็คือผมมากด Save As ไปก่อน นะฮะทีนี้เนี่ยโฟลเดอร์ใน SketchUp เนี่ยมันจะอยู่ที่ Drive C นะครับ Drive C Program Data นะฮะตัว Program Data ของผมเนี่ยผมต้องไป คือถ้าเกิดมันหาไม่เจอนะครับผมต้องไปเปิดตรงนี้ก่อน ต้องไปที่ Drive C ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ View นะครับ ของผมต้องไปที่ View แล้วเปิดตัวนี้กดตัวนี้ Hidden Item นะครับให้มันโชว์ไอตัว Program Data มานะครับไม่งั้นมันจะหาไม่เจอนะครับของผมจะเซฟเข้าไปในนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงนะครับคลิกขวา Save As แล้วก็ Drive C นะครับ Program Data แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ของ SketchUp นะครับ ตัวนี้ ผมเลือกเวอร์ชัน20เข้าไปที่ SketchUp ตัวนี้แล้วก็ Component ครับ มันจะมีโฟลเดอร์รอไว้เลย2ตัวผมเอาไปเก็บไว้ใน Component ตัวนี้ละกันแล้วก็ Save As Save ทันทีครับ นี่คือขั้นตอนที่ผมสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ผม จะทำประมาณนี้นะครับ ก็ได้หรือว่าเราจะไปคลิกขวาอีกทีนึง Save As สมมติว่าผมเซฟ ผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ใน Desktop หรือว่าไดดีอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ ครับ ก็ โอเคแล้วก็เซฟได้เลย วิธีทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูวิธีการดึงเข้ามานะครับ ตัวนี้ขั้นตอนแรกถ้าเกิดผมเอาไปเซฟไว้ในโฟลเดอร์ไหนของ SketchUp นะครับเวลาผมจะดึงมันมาเนี่ยผมก็สามารถมาดึงจากตรงนี้ได้เลยใน Component นะฮะแล้วก็คลิกลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ที่ผมเซฟ เนี่ยครับมันจะมีเนี่ยฮะ เนี่ยผมก็สามารถ ดึงเข้ามาจากตรงนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือว่า วิธีการที่เราโมเดลเอาไปเซฟไว้ใน Component ของ SketchUp เลยเนี่ย เราสามารถเปิด SketchUp ปุ๊บแล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ยได้ทุกครั้งเห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็จะจุด pick point มันก็คือมันจะไปจับตรงส่วนที่เราไปกำหนดจุดจับของขาเก้าอี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย save as นี้ ผมเซฟไว้ที่เดียวกันใน desktop นะครับอันนี้ผมเซฟ อยู่ข้างนอกของโปรแกรมมันนะฮะ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่วิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเซฟแยกออกไปเนี่ยเวลาจะไปดึงโฟลเดอร์มาเนี่ยเราไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Import เท่านั้นนะครับแล้วเราก็ไป หาโฟลเดอร์ที่เราเซฟแยกไว้ นะฮะ นี่เจอแล้วเนี่ยครับ Import เข้ามา เนี่ยฮะนี่คือขั้นตอนวิธีการ เซฟโมเดลที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับลองดูนะครับจะมีอยู่2แบบ ครับสวัสดีครับ